ในเรื่องของใจของคนเหล่านั้น กับกิเลส ก็อยู่ด้วยกันภายในจิตใจของแต่ละบุคคล เมื่อเราทั้งหลาย ไม่มีสติไม่มีปัญญา ที่จะรู้เท่าทันกิเลส หรือไม่มีสติปัญญาที่จะเห็นความทุกข์ เราก็ไม่สามารถที่จะหาทาง ที่จะละความทุกข์หรือดับความทุกข์ภายในจิตใจของเราได้ ใจของคนเราทั้งหลาย มักตกเป็นทาสของกิเลส มีอารมณ์ความโลภความโกรธ ความหลง ครอบงำจิตใจของแต่ละบุคคล ทำให้เกิดความทุกข์อยู่ร่ำไป ตาเห็นรูปหูได้ยินเสียง จมูกดมกลิ่น ลิ้นสัมผัสรส กายสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็ง ความรู้สึกสุขทุกข์เกิดขึ้นที่ใจ เมื่อขาดสติปัญญา ก็จะเกิดความพอใจ ความไม่พอใจ ในรูปเสียงกลิ่นรสวัตถุต่างๆ เมื่อใจของสัตว์ทั้งหลาย หลงเพลิดเพลินไปกับอารมณ์ ก็ยึดมั่นถือมั่นในอารมณ์ทั้งหลายทั้งปวง ว่าเป็นจิตใจของเรา ก็เลยเวียนตายเวียนเกิดในภพน้อยภพใหญ่ไม่มีที่สิ้นสุด เพราะมีความพอใจ ในภพในชาติ แห่งการเกิด ไม่เห็นโทษภัยในวัฏสงสาร เมื่อเราทั้งหลาย เห็นโทษภัยในวัฏสงสาร ได้เข้ามาบรรพชาสมบทในพรพุทธศาสนา ขอให้มีความมุ่งหวังในการที่จะอบรมจิตใจของเรานั้นให้สงบ เพราะถ้าใจของเรานั้นไม่สงบ ใจเราก็ฟุ้งซ่านไปกับอารมณ์ความนึกคิดปรุงแต่ง ขอให้เกิดความคิดความกังวลใจต่างๆ เกิดขึ้นภายในจิตใจของเรา เมื่อความฟุ้งซ่านเกิดขึ้นใจเราก็ไม่สงบ การเข้ามาปฏิบัติ จึงอาศัย การสำรวมจิตใจของเรานั้น ให้อยู่ในขอบเขตของธรรมวินัยไว้ก่อน สำรวมใจของเรานั้น ไม่ให้เกิดความยินดียินร้ายในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ถึงแม้ว่าจะเกิดความพอใจความไม่พอใจ ในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสต่างๆก็ตาม แต่ถ้าพอมีสติบ้าง ที่เห็นความทุกข์อันเกิดจากความพอใจความไม่พอใจ ก็ควรที่จะมีปัญญาที่จะพิจารณาเห็นความไม่เที่ยง ของอารมณ์ทั้งหลายทั้งปวง ใจเราจะได้ปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่น ในอารมณ์ความพอใจความไม่พอใจออกไปจากจิตใจของเรา ทำใจของเรานั้นให้เป็นกลางเป็นอุเบกขาอยู่เสมอ ข้อวัดปฏิบัติต่างๆที่ครูบาอาจารย์วางไว้ ในการสำรวมจิตใจ การพักผ่อนก็พอสมควร คืนหนึ่งถ้ามีกำลัง ใจที่เข้มแข็งก็สักสี่ชั่วโมง นอกนั้นก็พิจารณามากน้อยตามความเหมาะสม เพราะเราจะไม่หาความสุขจากการนอน เพราะนอนมากสติก็อ่อน ถ้านอนน้อยก็มีเวลา ที่จะทำสติทำสมาธิให้มากขึ้น การขบฉันนั้น ก็เหลือเพียงมื้อเดียว พอเพื่อการประพฤติบัติภาวนาวันหนึ่งกับคืนหนึ่ง ส่วนเวลาที่เหลือ ตั้งแต่ตื่นนอนขึ้นมา ก็ควรที่จะตั้งสติ มีสติคือความระลึกได้อยู่ที่เสมอ มีสติตามคำขัดปิดใจเราไปตลอดทุกๆขณะจิต มีสติ ที่จะเฝ้าดู ความนึกคิดของเรา มีสติที่จะรู้เท่าทันอารมณ์ แต่ถ้าสติของเรานั้นยังไม่เข้มแข็ง เผลอสติซะส่วนมากก็ตาม จึงอาศัยการปรารภความเพียรให้มาก ปรารภความเพียรในอิริยาบถนั่งสมาธิหรือเดินจงกรมนี้ ทำสติทำสมาธิให้ต่อเนื่อง ทำให้มากเจริญให้มาก ในแต่ละวัน แม้นการออกจากอิริยาบถเดินจงกรม แม้นการออกจากอิริยาบถนั่งสมาธิ ก็กำหนดสติให้ต่อเนื่อง ให้ติดต่อกัน เมื่อสติสมาธิค่อยๆเกิดขึ้น เราจะมีสติ ที่จะกำหนดเห็นอารมณ์ได้ชัด เมื่ออารมณ์ความโลภเกิดขึ้น เราก็จะมีสติมีปัญญาพิจารณา ละอารมณ์ความโลภออกไป ซึ่งถ้าเรามีความมุ่งหวัง ในการที่แสวงหาธรรม ในการรู้ธรรมเห็นธรรมหรือทำให้จิตใจเราเป็นธรรม ความโลภนั้นก็ไม่ควรที่จะเกิดขึ้น ถ้าเราควบคุมมีความมักน้อยสันโดษภายในจิตใจของเรา ไม่ต้องการอะไร นอกจากรู้ธรรมเห็นธรรม มีความพอใจ ในบริขารแปดอาศัยปัจจัยสี่จากชาวบ้าน ก็เพียงพอต่อการประพฤติบัติ ในวันหนึ่งกับคืนหนึ่ง นั้นความโลภ เรื่องต่างๆก็ถูกตัดน้อยลงไป ยิ่งโดยเฉพาะพระปฏิบัติเรา ก็ไม่แสวงหาวัตถุสิ่งของอะไร ไม่แสวงหาในการสะสมปัจจัยต่างๆเนี่ย ความโลภก็ไม่รู้จะมาจากไหน มีแต่ความมุ่งหวังในการประพฤติบัติในวันหนึ่งกับคืนหนึ่ง ทำให้มากเจริญให้มาก ไม่สนใจอะไรนอกจากการประพฤติบัติ หาโอกาสหาเวลาหลีกเร้นสำรวมกาย อยู่ในสถานที่สงบ สำรวมใจด้วยการทำสมาธิภาวนาอยู่เสมอ การอยู่ในสถานที่สงบสงัดไกลจากรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส การที่จะก่อให้เกิดอารมณ์ ก็มีได้น้อย แม้นทำกิจส่วนรวมกับหมู่คณะก็ตาม ก็พยายามสำรวมใจของเรา ไม่จำเป็นก็ไม่พูดคุยกัน ถ้าจำเป็นก็พูดกันแต่เรื่องที่จำเป็นพูดกันแต่น้อย พยายามมีสติกำกับจิตใจเราไปตลอด <coughs> มีสติคิดก่อนพูด ไม่ใช่พูดแล้วค่อยคิด การกระทบกระทั่งอารมณ์นั้นก็เกิดขึ้นได้น้อยถ้าเราเป็นผู้ซึ่งพูดน้อย แม้แต่เผลอสติ กระทบอารมณ์เกิดความไม่พอใจเกิดขึ้นก็ตาม แต่ถ้าเราบำเพ็ญสมาธิภาวนาอยู่เสมอ สติปัญญาเราจะเห็นอารมณ์ความไม่พอใจ แต่ถ้าเราไม่มีความมุ่งหวังที่จะละอารมณ์ความโกรธออกไปจากจิตใจของเรา มันก็จะเป็นสิ่งซึ่งไม่ยากเลย เพราะเรามีความตั้งใจว่าจะละ อารมณ์ความโกรธความไม่พอใจออกไป ไม่คิด ที่จะเก็บ จะกักขังอารมณ์ความโกรธไว้ นั้นสติปัญญานั้นก็เอาใบปัญญาพิจารณา ละความโกรธละความไม่พอใจออกไปจากจิตใจของเราอยู่เสมอ โดยปกติแล้วในอิริยาบถทั่วไปในทุกๆวัน ผู้ปฏิบัติก็ต้องเจริญเมตตาภาวนาอยู่เสมอ ไม่ว่าจะอยู่ในอิริยาบถยืนเดินนั่งหรือทำอะไร ก็เจริญเมตตาอยู่ภายในจิตใจของเราอยู่เสมอ ถ้าเห็นบุคคลทั้งหลายหรือสัตว์ทั้งหลายก็เจริญเมตตาเป็นประจำ ใจก็สงบเย็น ความโกรธความอาฆาตพยาบาทก็ไม่เกิดขึ้น หรือบางครั้ง เมื่อเผลอสติ เกิดกระทบอารมณ์ ตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงเกิดความไม่พอใจเกิดขึ้น ถ้าสติเราทันต่ออารมณ์ อุบายปัญญาก็จะพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงของอารมณ์ และละอารมณ์ออกไป ทำให้ใจเราว่างจากอารมณ์มีสติ ตั้งมั่นอยู่ในปัจจุบัน เมื่อใจเราว่างจากอารมณ์ใจเราก็สงบเยือกเย็น เพราะไม่มีอารมณ์ความโกรธความไม่พอใจ เข้ามารบกวนจิตใจ ใจก็สงบเย็น ก็มีสติคุมใจ ในอิริยาบถทั่วไปยืนเดินนั่งหรือทำอะไรก็แล้วแต่ เมื่อจิตว่างจากอารมณ์อยู่เสมอ เมื่อตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกดมกลิ่น ลิ้นสัมผัสรสกายสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็ง อารมณ์ความพอใจความไม่พอใจเกิดขึ้นในความว่างของใจ ใจก็เห็นอารมณ์ บางครั้งสติสมาธิทรงตัว อารมณ์เกิดขึ้นก็ดับไป ถ้าสติสมาธิอ่อนกว่านั้น อารมณ์เกิดขึ้นยังไม่ดับ เราก็ใช้ปัญญาพิจารณาละออกไป ถ้ากำลังสติปัญญาไม่สามารถที่จะละอารมณ์ปล่อยวางอารมณ์ได้ ก็ตั้งสติกลับมาที่ลมหายใจเข้าออก ตั้งสติและระลึกรู้อยู่กับคำว่า คำบริกรรมภาวนาว่าพุทโธเนี่ย ทำสติทำสมาธิเช่นนี้อยู่เสมอ ก็เป็นการ ที่จะใช้สติปัญญาในการละอารมณ์อยู่ทุกๆขณะจิต เมื่อมีเวลาว่างจากกิจส่วนรวม เราก็สามารถที่จะหาโอกาสในเวลา สำรวมในบทนั่งสมาธิได้อยู่บ่อยๆสำรวมในบทเดินจงกรม ให้มากขึ้น เวลา ของพระเรา การทำการงานของพระเราในทุกๆวันนั้น คือการนั่งสมาธิเดินจงกรม อันนี้คืองานหลักของพระเรา การปรารภความเพียร ต้องปรารภความเพียรในทุกๆวัน ขี้เกียจ ก็ฝืนก็ทำความเพียร ขยันก็ทำความเพียรอยู่แล้วแต่ขี้เกียจเราก็ฝืน ไม่อยากนั่งสมาธิก็ฝืนพาไปนั่ง ไม่อยากเดินจงกรมก็ฝืนเดินจงกรม เพื่อที่จะฝึกหัดอบรมจิตใจเรานั้นให้สงบ ถ้าเรารู้ว่าใจเรานั้นยังไม่สงบ ใจเรา วิตกวิจารฟุ้งซ่านไปเรื่องทั้งโลก หรือปรุงแต่งไปเรื่องต่างๆซึ่งก่อให้เกิด อารมณ์ความโลภความโกรธความพอใจความไม่พอใจ เราก็ต้องหาทาง ที่จะดับอารมณ์ต่างๆด้วยการบำเพ็ญสมาธิ เมื่อมีอารมณ์เกิดขึ้นอีกก็ใช้ปัญญาพิจารณาละออกไป ทำใจให้ว่างจากอารมณ์อยู่เสมอ เมื่อสมาธิ เกิดขึ้นภายในจิตใจของเรา จิตใจของเรานั้นมีความสงบ จากนั่งสมาธิไม่ค่อยสงบ เมื่อเราปรารภความเพียรบ่อยๆนั่งสมาธิบ่อย ใจเราก็ค่อยๆสงบขึ้น จากการเดินจงกรมไม่ค่อยสงบ เมื่อเราเดินบ่อยๆ ปรารภความเพียรบ่อยๆใจเราก็จะค่อยๆสงบขึ้น เมื่อนั่งสมาธิสงบเดินจงกรมสงบ แม้นอยู่ในอิริยาบถทั่วไปสติสมาธิที่ต่อเนื่อง ก็จะทำให้ใจเราสงบ เมื่อใจเราสงบใจเราว่างจากอารมณ์ สติปัญญานี้ก็จะเห็นอารมณ์ ทุกๆขณะจิตซึ่งเกิดขึ้นมาภายในใจของเรา อารมณ์หรือกิเลสอย่างหยาบ คือความพอใจความไม่พอใจ ในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส อันก่อให้เกิดความโลภความโกรธ สติปัญญาเราก็จะพิจารณาละอารมณ์ได้ง่าย ทำใจเราให้ว่างจากอารมณ์ และเมื่อเรามีความมุ่งหวัง ในการที่จะ ละกิเลสหรือทำลายกิเลส ให้บรรเทาบางไปจากจิตใจของเรา หรือทำให้สิ้นไปจากจิตใจของเรา เมื่อใจเรามีพื้นฐานของสมาธิ คือมีความสงบพอพอเป็นบาทฐานในการ เจริญสติปัญญา เราก็ ยกร่างกายขึ้นมาพิจารณา ในเบื้องต้นนั้นการพิจารณาเกี่ยวเรื่องร่างกาย ในทุกๆวันควรพิจารณามรณานุสติ คือพิจารณาความตายทุกๆวัน เพื่อที่กระตุ้นเตือนจิตใจเรานั้นไม่ให้ประมาทในชีวิต เพื่อที่จะกระตุ้นเตือนจิตใจเรานั้นไม่ให้ปล่อยวันเวลาให้ล่วงเลยไปโดยเปล่าประโยชน์ ใจเรานั้นจะได้ปรารภความเพียรอยู่เสมอ เมื่อสติสมาธิทรงตัว เราก็ยกร่างกายนี้แหละขึ้นมาพิจารณา ในเบื้องต้น อาจจะพิจารณาในบทนั่งสมาธิ เมื่อจิตสงบแล้วก็ยกร่างกายขึ้นมาพิจารณา หรือจะพิจารณา ในบทเดินจงกรม เมื่อใจเราสงบ เราก็ยกร่างกายขึ้นมาพิจารณา ในเบื้องต้นจะพิจารณาผมขนเล็บฟันหนัง กระดูก หรืออวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งในร่างกายก็ได้ ยกขึ้นมา วิตกวิจารคือการพิจารณาในเรื่องของผมหรือหนังหรือกระดูก ใช้สติปัญญาแยกแยะพิจารณาให้เห็น ให้เห็นความเสื่อมความไม่เที่ยงความแตกสลายลงไป <coughs> ถ้าพิจารณาอาการสามสิบสองส่วนใดส่วนหนึ่งไม่เห็น หรือเห็นไม่ชัดใจยังไม่ปล่อยวาง ก็พิจารณาส่วนอื่น ไล่พิจารณาไปทีละส่วนทีละขั้นตอน พิจารณาไปเรื่อยๆ ถ้าสติสมาธิอยู่ใน มีปัญญาอยู่ในเรื่องการพิจารณาร่างกาย ก็ถือว่าใช้ได้ แต่ระหว่างระหว่างการพิจารณาร่างกาย แต่จิตไม่อยู่การพิจารณาร่างกาย เกิดนึกคิดปรุงแต่งไปเรื่องอดีต เกิดนึกคิดปรุงแต่งไปเรื่องอนาคต ถ้าแบบนั้นก็ต้องหยุดการพิจารณา กำหนดสติทำสมาธิต่อไป เพราะกำลังของสมาธิไม่เพียงพอ ต่อการที่จะพิจารณาร่างกาย ถ้าถึงเวลาหมดเวลาในการนั่งสมาธิ เราจะเปลี่ยนอิริยาบถ ก็ไปเดินจงกรม หรือทำกิจวัตรทั่วไปก็มีสติกำกับจิตใจเราไปตลอด เราหาโอกาสหาเวลาที่จะทำสมาธิให้มาก จนใจสงบเป็นสมาธิ อยากจะรู้ว่ากำลังของสมาธิเพียงพอต่อการพิจารณาร่างกายหรือไม่ ก็ลองยกร่างกายขึ้นมาพิจารณาใหม่ จะพิจารณาการสามสองก็ดี หรือกำหนด พิจารณาร่างกายให้เห็นเป็นอสุภะก็ดี หรือจะใช้สติปัญญาพิจารณาแยกแยะส่วนต่างๆร่างกาย ให้เห็นเป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟก็ดี การพิจารณาอยู่ในเรื่องร่างกายนี้ก็เพื่อให้เห็นความไม่เที่ยง ความไม่ใช่ตัวตนของกายนี้ ใจจะได้ค่อยๆปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในกายตนไปทีเล็กทีน้อย ใจก็ถ้าใจเราเห็นความไม่เที่ยง ความไม่ใช่ตัวตนของร่างกายนี้ ใจเราจะปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในกายตนชั่วคราว และใจเราจะเข้าสู่ความสงบที่ละเอียดขึ้น จะมีสติตั้งมั่นอยู่ในปัจจุบันว่างจากอารมณ์ ใจเราก็พักอยู่ในความสงบ พักอยู่ในความสงบ ทำใจให้เป็นอุเบกขา ทำใจให้เป็นกลาง เมื่อออกจากอิริยาบถนั่งสมาธิเดินจงกรมเราก็กำหนดสติต่อไปอีก ปรารภความเพียรอยู่ทุกๆอิริยาบถ ไม่ว่าจะยืนเดินนั่งหรือทำอะไรก็แล้วแต่ เราก็มีสติกำกับจิตใจเราไปตลอด เมื่อเผลอสติก็ตั้งสติขึ้นมาใหม่ เมื่อมีอารมณ์เกิดขึ้นภายในใจของเรา ก็ใช้สติปัญญาพิจารณาอารมณ์ เมื่อจิตว่างจากอารมณ์ อยากจะฝึกซ้อมการพิจารณากาย หรือพิจารณาร่างกายนี้ก็ใช้สติปัญญาเข้าไปพิจารณา พิจารณาบ่อยๆในเรื่องร่างกาย ถ้ามีสมาธิความสงบเป็นพื้นฐานแล้ว ก็ยกร่างกายขึ้นมาพิจารณาบ่อยๆทุกๆวัน พิจารณาเพื่อที่สอนใจให้ปล่อยให้เชื่อ สอนใจให้ปล่อยวาง ถ้าใจเห็นชัดประจักษ์ขึ้นที่ใจก็จะเห็นว่า ร่างกายนี้ก็ไม่ใช่ใจนี้ใจนี้ไม่ใช่ร่างกายนี้ ถ้าใจเราปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในร่างกายตน ได้ส่วนหนึ่งความโลภความโกรธความหลงก็บรรเทาบางไป ถ้าใจเราปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในร่างกายได้สองส่วน ความโลภความโกรธความหลงก็บรรเทาบางไปอีก ถ้าใจเราปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในร่างกาย ได้ในส่วนที่สามหรือละความยึดมั่นถือมั่น ในร่างกายได้โดยสิ้นเชิง ใจเราก็จะปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในกายตน ปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในกายบุคคลอื่น ปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในวัตถุธาตุทั้งหลายในโลกนี้ ถึงตอนนั้น ความโลภจะดับสนิท ความโกรธจะดับสนิทความยินดีในกามทั้งหลายก็ดับสนิท ใจไม่ติดอยู่ในวัตถุธาตุทั้งหลายในโลกนี้ ใจสงบเยือกเย็น อยู่ในความสงบเยือกเย็น อยู่ในท่ามกลางแห่งความว่าง ว่างจากความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งทั้งหลายทั้งปวง ถึงแม้ว่ายังมีกิเลสยังมีความหลงอยู่ภายในใจของเราก็ตาม ซึ่งเป็นกิเลสส่วนละเอียด แม้แต่ปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในกายตนไปแล้วก็ตาม เราก็บำเพ็ญศีลสมาธิปัญญา ใช้สติปัญญาพิจารณาจิตพิจารณาธรรมส่วนละเอียดภายในใจของเรา พิจารณาเพื่อปล่อยวาง ความยึดมั่นถือมั่นในความหลงส่วนละเอียด ซึ่งใจเราหลงยึดมั่นถือมั่น ในเวทนา ในสัญญาสังขารวิญญาณ ก็ใช้สติปัญญาพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตน จนกระทั่งปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่น ในอาการของใจทุกสิ่งทุกอย่าง ใจจึงจะเกิดความบริสุทธิ์ขึ้นมา ใจนี้ไม่มีในรูป ใจนี้ไม่มีในเวทนา ใจนี้ไม่มีในสัญญาใจนี้ไม่มีในสังขาร ใจนี้ไม่มีในวิญญาณ ใจเป็นอิสระ จากความยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้า ใจก็เป็นใจที่บริสุทธิ์ขึ้นมาเป็นธรรมธาตุที่บริสุทธิ์ การประพฤติบัตินั้นต้องอาศัย การปรารภความเพียร มีจิตใจมุ่งว่างมุ่งมั่นในการประพฤติบัติ มีใจซึ่งเด็ดเดี่ยวพอสมควร ยอมสละทุกสิ่งทุกอย่าง แม้แต่ชีวิตเพื่อต้องการรู้ธรรมเห็นธรรม อันนั้นจึงจะเป็นสิ่งที่สำคัญ การปรารภความเพียรนั้นของพวกเรา ควรจะกระทำทุกวัน อยู่ที่ไหนก็กระทำความเพียร จะเดินทางไปไหนก็เดินทางไปด้วยความมีสติมีปัญญา ประกอบความเพียรภายในจิตใจเราอยู่เสมอ นั่งอยู่ก็ทำความเพียรได้ เดินอยู่ก็ทำความเพียรได้ ยืนอยู่ก็ทำความเพียรได้ แม้นอนอยู่ยังไม่หลับก็ทำความเพียรได้ สติสมาธินั้นก็เจริญภายในใจ ปัญญาก็พิจารณาภายในใจเรา ก็กระทำความเพียรได้ตลอดเวลา ทุกๆอิริยาบถ เพราะฉะนั้นเมื่อเราทั้งหลายมีความมุ่งหวัง ในการประพฤติบัติ เพื่อความสิ้นทุกข์หรือเพื่อทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพาน พึงมีความอดทนมีความเพียรไม่ท้อถอย ในการที่จะละกิเลส ให้บรรเทาบางไปจากจิตใจของเราทีเล็กทีน้อย มีความอดทนมีความเพียรในการที่จะหาทาง ที่จะทำลายกิเลส หรือดับความโลภดับความโกรธ